สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กับสองมาลาสาวปิ่นไปเนาะมันอยู่ไฮอยู่นาพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้องเอ้ย
อากาศเย็น
ฝนตกทั้งคืนเลยอากาศเย็นเลยหนาวแล้วที่พากันไปยาม
หนาวหนาว
อันโต่งทางหน้านะพี่น้อง สองคนเนี่ยสปินเป็นตากล้องมันเขาสิเป็นจังไดพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันเลย เป็นอัน เฮ็ดเฮาเฮ็ดคลองนิดหน่อยนะพี่น้อง คลองไหลลงไปสู่ห้วย ก็ปลาก็พอได้กินอยู่ แต่ว่าอัน เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ตรงใหญ่
โต่งใหญ่พี่น้องไปเบิ่งฝายเฮาว่าสิรอดบ่มื้อนี้ ถ้าผ่านมื้อนี้ไปไปได้ก็ถือว่าสุดยอดเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกทั้งคืนเลยเลยพี่น้องเอ้ย ตกแบบ
น้ำ
น้ำจะเป็นจังไดเดี๋ยวจบคลิปนี้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้เดี๋ยวต่อเลยพี่น้อง
น้ำเกือบเต็มทาง
เดี๋ยวต่อเบิ่งคลิปอันทางหวยต่อเลย มันสิเป็นจังไดพี่น้องโอเคพี่น้องนะเราไปยามกันเลยสปิดไปสปิดไป นี่พี่น้องทางนี่แหละที่เราสิลงไปยามโต่งนี่มันออกจากไหนา ออกจากไหใหญ่นี่พี่น้อง นี่เราเฮ็ด คลองเฮ็ดเองพี่น้องคลองน้ำนี่ ขุดเองนะนี่ตามลงไป พี่น้อง นี่ลงไปนี่เลยพี่น้องแล้วเราจะเฮ็ดตรงน้อยๆเฮ็ด อยู่มุมนะพี่น้องโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้สปินเป็นตากล้องพี่น้องบัดนี้ ตรงในหน้าเฮาน่ะ
ตรงทางหน้าพี่น้องในหัวว่าท่านได้ไปยาม
ลง
ในหัวหน้าละน้ำลาย
โอ้ยน้ำร้ายมันพี่น้องเลย
มีบ่บ่ละ
โอ้มีปลาเค็งด้วยนะ
ปลาเค็งหน่อยบ่
ปลาเค็งแล้วเห็นอยู่ได้ฮะ ปลาเค็ง
นี่เลยพี่น้อง น่าจะเป็นปลาขาวๆน่ะเนาะ
นะแล้วก็เสียงเสียงจะลงแล้วก็ขุดมัน
ทางลงค่ะพี่น้อง
เอ่อ
พ่อเพิ่นอืบไว้
เออ ไป
ไปกันเลยพี่น้องไปเบิ่งกันเลย
ไปลองเบิ่งพี่น้อง นี่แหละ มาพี่น้อง นี่พี่น้องทางนิดหน่อย มาเบิ่งกันว่าสิมานบ่ เออเห็นกระปูนะกระปูนา
ปูนาปูทั้งเทิงปูนาเต็มเลยพี่น้องโห
ปูนาสาเก เต็มในสายสองสามโตพี่น้องเอ๋ย มาเตรียมทาเบิ่ง เดี๋ยวเริ่มไล่ข้างนอก
ไม่ไปตาหาแค่นี้
ก็อื่นแก้ก้นมันก่อนพี่น้อง แก้ที่เป็นรัดหักไว้ อืมหัก แล้วก็ไล่ ไล่ปูลงมาก่อน
ปูบ่ให้มันลงกะยา ทั้งปูทั้งพี่สังพี่น้อง
นี่มาเบิ่งพี่น้อง อ่าเจ้าที่ปลาดุกน้ำ
ปลาดุกก็มีบ่
นี่ปลาดุกนี่
เออ
มาอันนี้มา ยังเบิ่งกันพี่น้อง แกเบิ่ง ตอนเช้าพี่น้องมานี่หลังจาก ฝนซาๆหน่อยๆนึงแต่ยังบ่หยุดเลยฝนพี่น้อง ยังกระปี้กระปล่อยอยู่ มันนี่ตำปูว่าเมนูมันเนาะ มีปลาเข็งน้ำเพียง มา
เบิ่งกันเลยพี่น้อง
เบิ่ง เฮ็ดลงเลยปลาเข็งพี่น้องโอ้โอ้ตัวใหญ่เฮ้ยปลาดุกเว้ย
ปลาขอก็มีบ่
หมูมีมี หมูมีปลาคอที่มีแต่ปลาดุก ปลาดุกปลาเข็ง อ่ะไปพี่น้องขึ้นไปเบิ่งแล้วก็ไอ้ปูนะพี่น้อง
ปลาอีปูลายอีหลี มาขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงพี่น้อง นี่พี่น้อง ปลาปูลายอีหลี ปูลายพี่น้องเลย อืมพี่น้อง ปลาดุกน่ะสิ น่ะสิสองโตเนาะ กับปลาเข็ง ปลาเข็งคือปลาหมอแหละพี่น้อง น่าจะไปเลือกอยู่เถียงนา
อืม
หนึ่งบ่าวลาวอืบไว้ ตกแล้ว
โอเค ไปเดี๋ยวเราเมื่อเทอยู่เถียงนาพี่น้อง
เพียงนาหน่อยค่ะ เขาเลี้ยงแล้วพี่น้อง
ตอนเรื่องเกี่ยวบ่ได้พี่น้องเอ้ยฝนตก
ฝนตก
บ่เศร้า
ฝนตกลิน เดือนสิบสองแล้วฝนยังตกอยู่พี่น้องเลย แปลกเนาะปีนี้เนาะ แต่ละปีเดือนสิบสองนี่บ่มีฝนเลยได้พี่น้องเลย เกี่ยวข้าวแบบสบายสบาย แต่ว่าปีนี้ ฝนดีถ่ายปีพี่น้องเลย ตอนเดือนแปดเดือนเก้าบ่มีฝน สูบน้ำดำนา มาตอนนี้จนสูบน้ำออกจากไหนาพี่น้อง น้ำมันไหลเกิน เปลี่ยนไปเนาะฤดูก็ได้ แต่ละปี ถ้าปลูกมะโพดกา น้ำไหลเกินกับบ่งามเลยพี่น้อง มันเป็นแบบต้นแบบบ่งาม นี่เด็กถ้าปลูก บ่งาม น่ะ ตัวออกตัวบ่อเพราะว่าฝนตกหลาย บ่อยากงามปานใด อันนี้แตงพี่น้องกำลังปลูกแตงใหม่ ออกอยู่แตงนะ นี่พี่น้อง
โมง
แตง
มาเสียง
แต่ข้าวโพดหันแล้วบ่ออกค่ะปานใด แต่เฮาก็สามไปแล้ว สามไปพอดีฝนตกอีก ยันบ่ออกอีกอยู่บ้านนี่ นี่เด้ มันจะงามปานใด มันจะห่างกันพี่น้องเพราะว่ามันบ่ออก
อ่ะเบิ่งพี่น้อง
พี่สมาชิกเฮาพิงไผ
นี่สิเทเลย ไก่น้ำอยู่ นี่ นี่พี่น้อง เฮ็ดเมนูปูว่ามื้อนี้เลยกินตำปู นี่
ปลาดุกใหญ่สองตัว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลย แม่เป็นแม่ปลาดุกเลย
อืม
อ่ามีแต่ปลาเค็งเนี่ยพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวแล้วปลาเค็ง
ปูค่ายก็มีน้ำอีกตัวหนึ่ง
ปลาเค็งเกือบสิบตัวปลาเค็ง
อืม ไปแล้วกับปูตักเอาใส่กระชังนะ
นี่ปู นี่ปูที่ทางไว้
ไปไว้แล้วหนาวคือเก่า
แล้ว
เดี๋ยวจะเอามือ
เดี๋ยวสิจี้เลย
จะเอามือเห็ดปูดอง พงได้ยังพงนะ มานาลีพง พงนี่คือแมวได้พี่น้องเอ้ย
ปลาปลาเขียดนะ เอ้ยเพิ่นได้เขียด
อืมเพิ่นได้เขียดตักแอก
เขียดนะ อ๋อ ตับเลยว่ะปลาเอาไว้
อ่าบ่ยอมปล่อยอีกพี่น้อง เนี่ยนะ บ่าวพงเพิ่น สมาชิกเฮาพิงไผ อันนั้นเพิ่นสิแบบดื้อกว่าหมู่พี่น้องตัวน่ะ ตั้งชื่อให้เพิ่นว่าบ่าวพง
หอยลงเลย
เก็บไป
ปล่อยนะ นี่พี่น้องเคฟคัดออกแล้วพี่น้องนี่ มีแต่ปลาเค็งอ้อยต้อยหลายๆกว่าหมู่
อืม
ปลาเค็งหน้าพี่น้องเลย หน้า แล้วก็มีกุ้งตัวหนึงใหญ่แน่
<laughs> กุ้งตัวเป็นไงหนึ่งไปย่างไป ฮักเงียงบัดนี้ สู้ฝีมือมึงดูบัดเรา
ตัวใหญ่ใช่เนาะนี่แหละ
อืม เงียงแหลมเป็ดเลย เงียงเพิ่นในพี่น้องอุ้ย กูหดเข็ม
ปักมือมาเลยมันมียารักษาด้วย
หมอเปิ้นแห่งสามเดือ
อืมพี่น้องเบิ่ง
แหลมคักเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่คักเลย คัก
เบิ่งเงียงเพิ่นดูฮะ
แหลมคักเลย
ไม่ไข่ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ไข่ใช่ไหมเรียน
ปล่อยบ่
บอกโอ้ปล่อยแล้ว
<laughs> เราจะปล่อย
ปล่อยให้ออกแม่ไปลูกบ่
มันลายแล้วในน้อง
โอ้ยเนาะ
เนียง
ไปเลยพี่น้องเอ้ย หักได้ขางเดียว
ย่านได้เนี่ยนะ
มันสิไปแล้วอย่าเหยียบมันไหน
เหยียบใช่ก็มักดูดให้ไป
นี่ต้องต้องให้ลุงให้ลุงโซ่ฝีมือ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น ว้าเข้าใจ
ฮะ
ตัวมันใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งฮะ ถ้าเป็นบรรทุกพันเนี่ยโอ้ย ยอมเลย เอาฟังได้เนี่ย อันนี้ฮักแล้วนี่วะ
พูดลุงโซ่ฝีมือ ใส่ให้เลย
เรียบร้อยพี่น้องไอ้บ้านนี่
อืม เบิ่งในไฮเฮา
ก็คือมีอยู่ประมาณ รวมทั้งปลาเค็งนั่นบ่นี่กะ
ปลาเค็งก็มี
โอ้ปลาเค็งได้หลายเด้อเลยดู นี่เนาะตัวใหญ่แต่ละ
อืม ก็อันนี้มีแต่ปลาเค็งพี่น้องเอ้ย
นี่ปลาเค็งเอาต้อยเลยบ้านนี่
อืม
นี่
ตัวนี้ถึงตะวันนั่นมันจะตาย
ตัวนี้เนาะ
อืม
ตายตัวเดียว
อืม
เนี่ยมาใส่หม้อนี่
สองตัว
เดี๋ยวจะไป
สามตัว
มาใส่หม้อนี่ไว้ตาก
สามตัวตาย โอ้ตัวพี่น้องครับ
โอ้ยฝนตกลีนพี่น้องเอ้ย
ได้ได้ สภาพ
เอาลงหายตีปลาเค็งก็ได้
โอเคพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาเบิดมื้อพี่น้องถ่ายยามโต่งมื้อนี้ฝน ทำท่าไว้ สิบ่หยุดพี่น้องกระปี้กระปอยอยู่พี่น้อง ก่อนไปพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดี
สบายดี